คำถามและคำตอบ สุรุสุรุวรรคที่ 6 ถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้เห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติทุกกฎ แก่ภิกษุผู้อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อฉันดังซูดซูดณที่ไหน ตอบว่าทรงบัญญัติณพระนครโกสัมพี ถาม ทรงปรารภใคร ตอบ ทรงปรารภภิกษุหลายรูป ถาม เพราะเรื่องอะไร ตอบ เพราะเรื่องที่ภิกษุหลายรูปดื่มนมดังซูดซูด มีบัญญัติหนึ่งบรรดาสมุฏฐานแห่งอาบัติหกสิกขาบทนี้เกิดด้วยสมุฏฐานอันหนึ่ง วงเล็บ เหมือนปฐมปาราชิกสิกขาบท ถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้เห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติทุกกฎ แก่ภิกษุผู้อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อฉันเลียมือณที่ไหน ตอบว่าทรงบัญญัติณพระนครโกสัมพี ถาม ทรงปรารภใคร ตอบ ทรงปรารภพระฉัพพคี ถาม เพราะเรื่องอะไร ตอบ เพราะเรื่องที่พระฉัพพคีฉันเลียมือ มีบัญญัติหนึ่งบรรดาสมุฏฐานแห่งอาบัติหกสิกขาบทนี้เกิดด้วยสมุฏฐานอันหนึ่ง วงเล็บ เหมือนปฐมปาราชิกสิกขาบท ถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้เห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติทุกกฎ แก่ภิกษุผู้อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อ ฉันขอดบาทณที่ไหน ตอบว่า ทรงบัญญัติณพระนครโกสัมพี ถาม ทรงปรารภใคร ตอบ ทรงปรารภพระฉัพพคี ถาม เพราะเรื่องอะไร ตอบ เพราะเรื่องที่พระฉัพพคีฉันขอดบาท มีบัญญัติหนึ่งบรรดาสมุฏฐานแห่งอาบัติหกสิกขาบทนี้เกิดด้วยสมุฏฐานอันหนึ่ง วงเล็บ เหมือนปฐมปาราชิกสิกขาบท ถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้เห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติทุกกฎแก่ภิกษุผู้อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อ ฉันเลียริมฝีปากณที่ไหน ตอบว่าทรงบัญญัติณพระนครโกสัมพี ถาม ทรงปรารภใคร ตอบ ทรงปรารภพระฉัพพคี ถาม เพราะเรื่องอะไร ตอบ เพราะเรื่องที่พระฉัพพคีฉันเลียริมฝีปาก มีบัญญัติหนึ่งบรรดาสมุฏฐานแห่งอาบัติหกสิกขาบทนี้เกิดด้วยสมุฏฐานอันหนึ่ง วงเล็บ เหมือนปฐมปาราชิกสิกขาบท ถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้เห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติทุกกฎแก่ภิกษุผู้อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อ รับโอน้ำด้วยมือเปื้อนอามิตรณที่ไหน ตอบว่าทรงบัญญัติณภัคคะชนบท ถามทรงปรารภใคร ตอบ ทรงปรารภภิกษุหลายรูป ถามเพราะเรื่องอะไร ตอบ เพราะเรื่องที่ภิกษุหลายรูปรับโอน้ำด้วยมือเปื้อนอามิตร มีบัญญัติหนึ่งบรรดาสมุฏฐานแห่งอาบัติหกสิกขาบทนี้เกิดด้วยสมุฏฐานอันหนึ่งคือ เกิดแต่กายกับจิตไม่ใช่วาจา ถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้เห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติทุกกฎแก่ภิกษุผู้อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อเทน้ำล้างบาตรมีเมล็ดข้าวในละแวกบ้านณที่ไหน ตอบว่า ทรงบัญญัติณภัคคะชนบท ถามทรงปรารภใคร ตอบ ทรงปรารภภิกษุหลายรูป ถามเพราะเรื่องอะไร ตอบ เพราะเรื่องที่ภิกษุหลายรูปเทน้ำล้างบาตรมีเมล็ดข้าวในละแวกบ้าน มีบัญญัติหนึ่ง บรรดาสมุฏฐานแห่งอาบัติหกสิกขาบทนี้เกิดด้วยสมุฏฐานอันหนึ่งคือ กายกับจิตมิใช่วาจา ถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้เห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงบัญญัติทุกกฎแก่ภิกษุผู้อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อแสดงธรรมแก่บุคคลมีร่มในมือณที่ไหน ตอบว่าทรงบัญญัติณพระนครสาวัตถี ถาม ทรงปรารภใคร ตอบ ทรงปรารภพระฉัพพคี ถามเพราะเรื่องอะไร ตอบ เพราะเรื่องที่พระฉัพพคีแสดงธรรมแก่บุคคลมีร่มในมือ มีบัญญัติหนึ่งอนุบัญญัติหนึ่ง บรรดาสมุฏฐานแห่งอาบัติหกสิกขาบทนี้เกิดด้วยสมุฏฐานอันหนึ่งคือ เกิดแต่วาจากับจิตมิใช่กาย ถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้เห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติทุกกฎ แก่ภิกษุผู้อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อแสดงธรรมแก่บุคคลมีไม้พลองในมือณที่ไหน ตอบว่าทรงบัญญัติณพระนครสาวัตถี ถาม ทรงปรารภใคร ตอบ ทรงปรารภพระฉัพพคี ถามเพราะเรื่องอะไร ตอบ เพราะเรื่องที่พระฉัพพคีแสดงธรรมแก่บุคคลมีไม้พลองในมือ มีบัญญัติหนึ่ง อนุบัญญัติหนึ่ง บรรดาสมุฏฐานแห่งอาบัติหกสิกขาบทนี้ เกิดด้วยสมุฏฐานอันหนึ่งคือ เกิดแต่กาย วาจา กับจิต มิใช่กาย ถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้เห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติทุกกฎแก่ภิกษุผู้อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อ แสดงธรรมแก่บุคคลมีศาสตราในมือ ณ ที่ไหน ตอบว่า ทรงบัญญัติณพระนครสาวัตถี ถาม ทรงปรารภใคร ตอบ ทรงปรารภพระฉัพพคี ถาม เพราะเรื่องอะไร ตอบ เพราะเรื่องที่พระฉัพพคีแสดงธรรมแก่บุคคลมีศาสตราในมือ มีบัญญัติหนึ่ง อนุบัญญัติหนึ่ง บรรดาสมุฏฐานแห่งอาบัติหกสิกขาบทนี้ เกิดด้วยสมุฏฐานอันหนึ่งคือ เกิดแต่วาจากับจิต มิใช่กาย ถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้เห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติทุกกฎแก่ภิกษุผู้อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อ แสดงธรรมแก่บุคคลมีอาวุธในมือ ณ ที่ไหน ตอบว่า ทรงบัญญัติณพระนครสาวัตถี ถาม ทรงปรารภใคร ตอบ ทรงปรารภพระฉัพพคี ถาม เพราะเรื่องอะไร ตอบ เพราะเรื่องที่พระฉัพพคีแสดงธรรมแก่บุคคลมีอาวุธในมือ มีบัญญัติหนึ่ง อนุบัญญัติหนึ่ง บรรดาสมุฏฐานแห่งอาบัติหกสิกขาบทนี้ เกิดด้วยสมุฏฐานอันหนึ่งคือ เกิดแต่วาจากับจิต มิใช่กาย สุรุสุรุวรรคที่ 6 จบ คำถามและคำตอบ ปาทุกาวรรคที่ 7 ถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้เห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติทุกกฎแก่ภิกษุผู้อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อ แสดงธรรมแก่บุคคลสวมเขียงเท้า ณ ที่ไหน ตอบว่า ทรงบัญญัติณพระนครสาวัตถี ถาม ทรงปรารภใคร ตอบ ทรงปรารภพระฉัพพคี ถาม เพราะเรื่องอะไร ตอบ เพราะเรื่องที่พระฉัพพคีแสดงธรรมแก่บุคคลสวมเขียงเท้า มีบัญญัติหนึ่ง อนุบัญญัติหนึ่ง บรรดาสมุฏฐานแห่งอาบัติหกสิกขาบทนี้ เกิดด้วยสมุฏฐานอันหนึ่งคือ เกิดแต่วาจากับจิต มิใช่กาย ถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้เห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติทุกกฎแก่ภิกษุผู้อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อ แสดงธรรมแก่บุคคลสวมรองเท้า ณ ที่ไหน ตอบว่า ทรงบัญญัติณพระนครสาวัตถี ถาม ทรงปรารภใคร ตอบ ทรงปรารภพระฉัพพคี ถาม เพราะเรื่องอะไร ตอบ เพราะเรื่องที่พระฉัพพคีแสดงธรรมแก่บุคคลสวมรองเท้า มีบัญญัติหนึ่ง อนุบัญญัติหนึ่ง บรรดาสมุฏฐานแห่งอาบัติหกสิกขาบทนี้ เกิดด้วยสมุฏฐานอันหนึ่งคือ เกิดแต่วาจากับจิต มิใช่กาย ถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้เห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติทุกกฎ แก่ภิกษุผู้อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อ แสดงธรรมแก่บุคคลไปในยาน ณ ที่ไหน ตอบว่าทรงบัญญัติณพระนครสาวัตถี ถาม ทรงปรารภใคร ตอบ ทรงปรารภพระฉัพพคี ถาม เพราะเรื่องอะไร ตอบ เพราะเรื่องที่พระฉัพพคีแสดงธรรมแก่บุคคลไปในยาน มีบัญญัติหนึ่ง อนุบัญญัติหนึ่ง บรรดาสมุฏฐานแห่งอาบัติหกสิกขาบทนี้ เกิดด้วยสมุฏฐานอันหนึ่งคือ เกิดแต่วาจากับจิต มิใช่กาย ถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้เห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติทุกกฎ แก่ภิกษุผู้อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อ แสดงธรรมแก่บุคคล ผู้อยู่บนที่นอน ณ ที่ไหน ตอบว่า ทรงบัญญัติณพระนครสาวัตถี ถาม ทรงปรารภใคร ตอบ ทรงปรารภพระฉัพพคี ถาม เพราะเรื่องอะไร ตอบ เพราะเรื่องที่พระฉัพพคีแสดงธรรมแก่บุคคลผู้อยู่บนที่นอน มีบัญญัติหนึ่ง อนุบัญญัติหนึ่ง บรรดาสมุฏฐานแห่งอาบัติหกสิกขาบทนี้ เกิดด้วยสมุฏฐานอันหนึ่งคือ เกิดแต่วาจากับจิต มิใช่กาย ถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้เห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติทุกกฎ แก่ภิกษุผู้อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อ แสดงธรรมแก่บุคคลผู้นั่งรัดเข่า ณ ที่ไหน ตอบว่า ทรงบัญญัติณพระนครสาวัตถี ถาม ทรงปรารภใคร ตอบ ทรงปรารภพระฉัพพคี ถาม เพราะเรื่องอะไร ตอบ เพราะเรื่องที่พระฉัพพคีแสดงธรรมแก่บุคคลผู้นั่งรัดเข่า มีบัญญัติหนึ่ง อนุบัญญัติหนึ่ง บรรดาสมุฏฐานแห่งอาบัติหกสิกขาบทนี้ เกิดด้วยสมุฏฐานอันหนึ่งคือ เกิดแต่วาจากับจิต มิใช่กาย ถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้เห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติทุกกฎแก่ภิกษุผู้อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อ แสดงธรรมแก่บุคคลผู้โพกศีรษะณที่ไหน ตอบว่าทรงบัญญัติณพระนครสาวัตถี ถาม ทรงปรารภใคร ตอบ ทรงปรารภพระฉัพพคี ถาม เพราะเรื่องอะไร ตอบ เพราะเรื่องที่พระฉัพพคีแสดงธรรมแก่บุคคลผู้โพกศีรษะ มีบัญญัติหนึ่ง อนุบัญญัติหนึ่ง บรรดาสมุฏฐานแห่งอาบัติหกสิกขาบทนี้เกิดด้วยสมุฏฐานอันหนึ่งคือ เกิดแต่วาจากับจิตมิใช่กาย ถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้เห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติทุกกฎแก่ภิกษุผู้อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อแสดงธรรมแก่บุคคลผู้คลุมศีรษะณที่ไหน ตอบว่า ทรงบัญญัติณพระนครสาวัตถี ถาม ทรงปรารภใคร ตอบ ทรงปรารภพระฉัพพคี ถาม เพราะเรื่องอะไร ตอบ เพราะเรื่องที่พระฉัพพคีแสดงธรรมแก่บุคคลผู้คลุมศีรษะ มีบัญญัติหนึ่ง อนุบัญญัติหนึ่ง บรรดาสมุฏฐานแห่งอาบัติหกสิกขาบทนี้เกิดด้วยสมุฏฐานอันหนึ่งคือ เกิดแต่วาจากับจิตมิใช่กาย ถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้เห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติทุกกฎแก่ภิกษุผู้อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อ นั่งอยู่ที่แผ่นดินแสดงธรรม แก่บุคคลผู้นั่งบนอาสนะณที่ไหน ตอบว่าทรงบัญญัติณพระนครสาวัตถี ถาม ทรงปรารภใคร ตอบ ทรงปรารภพระฉัพพคี ถาม เพราะเรื่องอะไร ตอบ เพราะเรื่องที่พระฉัพพคีนั่งอยู่ที่แผ่นดินแสดงธรรมแก่บุคคลผู้นั่งบนอาสนะ มีบัญญัติหนึ่ง อนุบัญญัติหนึ่ง บรรดาสมุฏฐานแห่งอาบัติหกสิกขาบทนี้ เกิดด้วยสมุฏฐานอันหนึ่งคือ เกิดแต่วาจากับจิตมิใช่กาย ถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้เห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติทุกกฎแก่ภิกษุผู้อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อ นั่งบนอาสนะต่ำแสดงธรรมแก่บุคคลผู้นั่งบนอาสนะสูงณที่ไหน ตอบว่า ทรงบัญญัติณพระนครสาวัตถี ถาม ทรงปรารภใคร ตอบ ทรงปรารภพระฉัพพคี ถาม เพราะเรื่องอะไร ตอบ เพราะเรื่องที่พระฉัพพคีนั่งบนอาสนะต่ำแสดงธรรมแก่บุคคลผู้นั่งบนอาสนะสูง มีบัญญัติหนึ่ง อนุบัญญัติหนึ่ง บรรดาสมุฏฐานแห่งอาบัติหกสิกขาบทนี้เกิดด้วยสมุฏฐานอันหนึ่งคือเกิดแต่กายกับจิตมิใช่วาจา ถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้เห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงบัญญัติทุกกฎ แก่ภิกษุผู้อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อยืนอยู่แสดงธรรมแก่บุคคลผู้นั่งณที่ไหน ตอบว่า ทรงบัญญัติณพระนครสาวัตถี ถาม ทรงปรารภใคร ตอบ ทรงปรารภพระฉัพพคี ถาม เพราะเรื่องอะไร ตอบ เพราะเรื่องที่พระฉัพพคียืนอยู่แสดงธรรมแก่บุคคลผู้นั่ง มีบัญญัติหนึ่งอนุบัญญัติหนึ่งบรรดาสมุฏฐานแห่งอาบัติหกสิกขาบทนี้เกิดด้วยสมุฏฐานอันหนึ่งคือ เกิดแต่วาจากับจิตมิใช่กาย ถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้เห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติทุกกฎ แก่ภิกษุผู้อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อเดินไปข้างหลังแสดงธรรมแก่บุคคลผู้เดินไปข้างหน้าณที่ไหน ตอบว่าทรงบัญญัติณพระนครสาวัตถี ถาม ทรงปรารภใคร ตอบ ทรงปรารภพระฉัพพคี ถาม เพราะเรื่องอะไร ตอบ เพราะเรื่องที่พระฉัพพคีเดินไปข้างหลังแสดงธรรมแก่บุคคลผู้เดินไปข้างหน้า มีบัญญัติหนึ่ง อนุบัญญัติหนึ่งบรรดาสมุฏฐานแห่งอาบัติหกสิกขาบทนี้ เกิดด้วยสมุฏฐานอันหนึ่งคือเกิดแต่กาย วาจา และจิต ถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้เห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติทุกกฎ แก่ภิกษุผู้อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อเดินไปนอกทางแสดงธรรมแก่บุคคลผู้เดินในทางณที่ไหน ตอบว่าทรงบัญญัติณพระนครสาวัตถี ถาม ทรงปรารภใคร ตอบ ทรงปรารภพระฉัพพคี ถาม เพราะเรื่องอะไร ตอบ เพราะเรื่องที่พระฉัพพคี เดินไปนอกทางแสดงธรรมแก่บุคคลผู้เดินในทาง มีบัญญัติหนึ่ง อนุบัญญัติหนึ่ง บรรดาสมุฏฐานแห่งอาบัติหกสิกขาบทนี้ เกิดด้วยสมุฏฐานอันหนึ่งคือเกิดแต่กาย วาจา และจิต ถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้เห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติทุกกฎแก่ภิกษุผู้อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อยืนถ่ายอุจจาระหรือปัสสาวะณที่ไหน ตอบว่าทรงบัญญัติณพระนครสาวัตถี ถาม ทรงปรารภใคร ตอบ ทรงปรารภพระฉัพพคี ถาม เพราะเรื่องอะไร ตอบ เพราะเรื่องที่พระฉัพพคียืนถ่ายอุจจาระหรือถ่ายปัสสาวะ มีบัญญัติหนึ่ง อนุบัญญัติหนึ่ง บรรดาสมุฏฐานแห่งอาบัติหกสิกขาบทนี้เกิดด้วยสมุฏฐานอันหนึ่งคือเกิดแต่กายกับจิตมิใช่วาจา ถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้เห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติทุกกฎ แก่ภิกษุผู้อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อถ่ายอุจจาระหรือปัสสาวะ หรือบ้วนเขละลงบนของเขียวสดณที่ไหน ตอบว่าทรงบัญญัติณพระนครสาวัตถี ถาม ทรงปรารภใคร ตอบ ทรงปรารภพระฉัพพคี ถาม เพราะเรื่องอะไร ตอบ เพราะเรื่องที่พระฉัพพคีถ่ายอุจจาระหรือปัสสาวะหรือบ้วนเขละลงบนของเขียวสด มีบัญญัติหนึ่ง อนุบัญญัติหนึ่ง บรรดาสมุฏฐานแห่งอาบัติหกสิกขาบทนี้เกิดด้วยสมุฏฐานอันหนึ่งคือเกิดแต่กายกับจิตมิใช่วาจา ถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้เห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติทุกกฎแก่ภิกษุผู้อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อถ่ายอุจจาระหรือปัสสาวะหรือบ้วนเขละลงในน้ำณที่ไหน ตอบว่าทรงบัญญัติณพระนครสาวัตถี ถาม ทรงปรารภใคร ตอบ ทรงปรารภพระฉัพพคี ถาม เพราะเรื่องอะไร ตอบ เพราะเรื่องที่พระฉัพพคีถ่ายอุจจาระบ้างปัสสาวะบ้างบ้วนเขละบ้างลงในน้ำมีบัญญัติหนึ่ง อนุบัญญัติหนึ่ง บรรดาสมุฏฐานแห่งอาบัติหกสิกขาบทนี้เกิดด้วยสมุฏฐานอันหนึ่ง คือเกิดแต่กายกับจิตมิใช่วาจา ปาทุกาวรรคที่7จบ เสขิยะ35สิกขาบทจบ กัตถปัญญัติวาร มหาวิภังค์ จบ หัวข้อประจำเรื่อง นุ่งห่มเป็นปริมณฑล ปกปิดกาย สำรวมดี มีตาทอดลง เวิกผ้า หัวเราะลั่น มีเสียงดัง โคลงกาย ไกวแขน โคลงศีรษะ รวมสาม ค้ำกาย คลุมศีรษะ กระโยง รัดเข่า รับบิณฑบาตโดยเอื้อเฟื้อ แลดูในบาตร แกงพอสมควร รับบิณฑบาตเสมอขอบ ฉันบิณฑบาตโดยเอื้อเฟื้อ แลดูในบาตร ฉันบิณฑบาตไม่แหว่ง ฉันแกงพอสมควร ขยุ่มแต่ยอด กลบ ขอ เพ่ง โพลธนา ไม่ใหญ่กลมกล่อม ช่องปาก มือทั้งหมด ไม่พูด ฉันเคาะ ฉันกัด ฉันทำให้ตุย สลัดมือ ฉันโปรยเมล็ดข้าว ฉันแลบลิ้น ฉันเสียงจับจับ ซูดซูด เลียมือ ขอดบาตร เลียริมฝีปาก เปื้อนอามิส น้ำมีเมล็ดข้าว พระตถาคตทั้งหลาย ย่อมไม่ทรงแสดงสัทธรรม แก่บุคคลผู้มีร่มในมือ มีไม้พลองในมือ มีศาสตราวุธในมือ สวมเขียงเท้า สวมรองเท้า ไปในยาน อยู่บนที่นอน นั่งรัดเข่า โพกศีรษะ คลุมศีรษะ ที่แผ่นดิน อาสนะต่ำ ยืนอยู่ เดินไปข้างหลัง เดินไปนอกทาง ไม่ยืนถ่าย ถ่ายบนของเขียวสดและในน้ำ หัวข้อบอกวรรคเหล่านั้น ปริมันทลวรรคหนึ่ง อุชฌคิกวรรคหนึ่ง คัมภกตวรรคหนึ่ง ปิณฑปาตวรรคหนึ่ง กัพพลวรรคหนึ่ง สุรุสุรุวรรคหนึ่ง ปาทุกาวรรคหนึ่ง เป็นที่เจ็ดแล